เป็นดินทราย ครับสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟอร์เฟน รถไถซิ่งนะครับผมคลิปนี้พามาชมนะครับ เป็นคูโบต้านะครับผม L สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม เอส พี นะครับตัวนี้ เป็นการปั้นหน้านะครับผมมาโดยลอตเตอรี่นะครับผม ตาสั่งนะครับ เดี๋ยวจะขอไปเบิ่งรหัสให้ จอบหมุนจอบหมุนนะครับผม จอบหมุนตาสั่ง เป็นจอบหมุน อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี นะครับผม ก็ หนึ่งหก หนึ่งหกห้า อี ก็ ร้อยหกสิบห้าเมตรนะครับผมลอตเตอรี่ ปั้นหน้านะครับผมปั้นเขานะครับ ก็ ถอดสกี้ออกข้างนึงนะครับผมเผื่อความเรียบสวยงามนะครับ โอ้ยากยากได้บทัดนะครับผม แขนคือบาลายเลย ไปเกี่ยวหญ้ามาสองเลย ก็คันนี้ก็เพิ่งออกมาปีนี้นะครับผม จากศูนย์นะครับผมเป็นเกษตรเบงจิวนะครับ ก็ยากหนา ยากหนานะครับผม สิบ ยางแปดขอบสิบหกนะครับผมยางแปดร้อยนะครับขอบสิบหก ข้างล่างก็ สิบสองตัวอะไรวะ สิบสอง จุดเท่าไรนี่นะครับผม ตอนมันเป็นขอบขอบยี่สิบสี่ ตัวนี้ไหนจะแลนวนเลยนะ ค่าตัว <laughs> นี่เลยนะครับผม สเต็ปนะครับผม กะการปั้นนี่มันก็ แล้วแต่สูตรนะครับผมสูตรไผสูตรมันนะครับบ่ตายโตนะครับผมการปั้น <sighs> บ่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับช่วงนี้ ก็ยากนำไถนาอยู่นะครับผม ซึบ ก็มื้อนี้ไปปั่นมานะครับผมสิเว้าสู่ฟังครับ นี่ไปไปปั่นนะครับผม มันเป็นดินดินแข็งครับฝน ฝนตกแล้วเพิ่นบอกให้ไปไถหุดนะครับผม หุดแล้วบัดทีนี้ ดินมันแข็งนะครับผม ดินมันแข็งก้อนขี้ไถมันบ่แตกนะครับผมมันก็ยังเป็นก้อนไผก้อนมันอยู่ครับบัดทีหญ้าเกิดครับบัดทีนี้ หญ้าเกิดแล้วก็ดินแก่นนำบัดทีนี้โอ้ยไปปั่นนะครับมื้อนี้ บ่อยากเว้าเลย มันปั่นบ่เข้านะครับผมมันแก่นแรงนะครับ ดินแก่นแก่นนี่ คือว่านี่ปั่นยากอยู่นะครับผมไปปั่นมา โอ้ยโดดไปโดดไปคือกบเลยครับรถ เจ็บคิงเบิดตอนนี้ สี่ เหลี่ยวนะครับ ถอย หน้ามันเป็นสี่เหลี่ยมอยู่นะครับมัน สี่เหลี่ยมบ่เท่ากัน ปั่นยากนะครับหน้านี่ อันนี้ก็ถือว่าดินดินออก ผงๆอยู่นะครับผม ปั่นง่ายอยู่ โอ้สุดเลยว่ะ ก็รอบอยู่ประมาณพัน พันเก้าสองพันนะครับผม เอ๊ะ นี่พอดีครับกำลังปั่นมวน นุ่งก็หลายหลาย ก็อันนี้ครับมาเบิ่งวิธีปั่นเพิ่นนำนะครับผม หลาย ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามกันนะครับผมฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับผม การราคาปั่นอยู่ตอนนี้นะครับผมไร่ละสองร้อยสามสิบ น้ำมันก็ลิตรละสามสิบสี่บาท สี่สิบแปดสตางค์ นะครับผม สวัสดีครับ